การกำจัดขยะในชุมชนนั้นทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่นการเผา การฝังกลบ แล้วก็การคัดแยกค่ะ แต่ว่าการเผานั้นก็มักจะก่อให้เกิดมลพิษนะคะ จึงมีข้อเสนอในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะขึ้นในหลายชุมชน และจังหวัดสุรินทร์ก็คือหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายนะคะ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจในระบบการจัดการค่ะ ความกังวลนี้จึงถูกนำไปเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นที่ไม่สามารถจัดการกับมลภาวะที่เกิดขึ้นในชุมชนได้ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานค่ะ
บริเวณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านกว่า 70 คนจากตำบลนอกเมืองได้ร่วมกันเดินรณรงค์ให้ข้อมูลกับประชาชนในเขตเทศบาลถึงโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนที่จะเกิดขึ้นใกล้กับชุมชนพร้อมทั้งได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ว่าคนในชุมชนตำบลนอกเมืองยังไม่เชื่อมั่นต่อโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะซึ่งที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ในจังหวัดสุรินทร์ยังไม่มีข้อมูลและยังเข้าไม่ถึงการมีส่วนร่วม
ถ้ามี โรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนตรงนี้เกิดขึ้นตรงนี้คือผลกระทบแน่นอน 100% ว่ามลพิษตัวนี้มันจะมีผลกระทบ กับพี่น้องประชาชน ในแต่ละหมู่บ้านข้างเคียงจุดตรงนี้นะครับระยะความถี่กันห่างกันก็แค่กิโลหรือ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมไม่ปฏิเสธนะฮะคือตัวนี้ถ้าทำได้ก็ทำผมก็เห็นด้วยแต่อยากจะให้ออกไปอยู่ห่างจากชุมชนให้มากหน่อยนะครับผม
โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับบริษัทเสริมทรัพย์ไพศาลกรุ๊ป 1999 จำกัด มีแผนที่จะดำเนินการในบริเวณค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดทหารบกสุรินทร์กินพื้นที่กว่า 50 ไร่ ซึ่งเป็นโรงงานเตาเผาขยะที่ใช้ความร้อนสูงและผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายโดยใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิง ปลายปี 2555 ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพยายามจะจัดหาที่ดินสาธารณะให้กับบริษัทโดยมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นขณะที่ภาคประชาชนก็ได้จัดเวทีทางเลือกในการจัดการขยะคู่ขนานไปด้วย ซึ่งได้ข้อสรุปว่าโรงไฟฟ้าพลังงานขยะน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของชุมชน
ทุกคนต้องมาคิดเรื่องขยะ นะครับ คำเดียว แล้วทางออกมันจะออกได้หมดไอ้ส่วนทางเลือกต่างๆนี่เดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าคุณจะเลือกตรงไหน ครับมันมีวิธีการหลายเรื่องไม่ใช่เลือกอย่างเดียว นะบางอย่างอาจจะเลือกตรงนั้นบางอย่างอาจจะเลือกตรงนี้ที่เหมาะสมเทคโนโลยีก็เหมาะสมเหมือนกันขอบคุณ
จากบทเรียนของโรงไฟฟ้าขยะในจังหวัดภูเก็ตทำให้ชาวบ้านที่นี่กังวลและไม่มั่นใจต่อวิธีการจัดการของบริษัท เพราะหากผลกระทบเกิดขึ้นหลังโรงไฟฟ้าเปิดดำเนินการแล้ว ก็คงสายเกินกว่าจะเยียวยา เพราะจากอดีตที่ผ่านมาโครงการลักษณะนี้เกิดขึ้นมากมายในชุมชน แต่พอเกิดผลกระทบขึ้นกลับไม่สามารถหาผู้รับผิดชอบได้เหมือนครั้งทำประชาพิจารณ์ตั้งแต่แรก อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน